สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับผม นี่ก็หลังจากกักตัวเสร็จครับ ก็ได้เข้ามาทำความสะอาดบ้านครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู แล้วก็รถเกี่ยวก็จะเสร็จแล้วครับ ต้องขอโทษพี่ๆน้องด้วยที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนราวใบมีด แล้วก็เปลี่ยนซีล ยิ่งรื้อยิ่งเจอครับ <laughs> ยิ่งรื้อยิ่งเจอ เราก็ต้องทำใจยอมรับในสภาพที่เราได้มา เพราะว่าเราซื้อรถจอด เราไม่ได้ซื้อรถใหม่ เราซื้อรถเก่าจอดมา รถไม่ได้ใช้งานด้วย รถไม่ได้เกี่ยวข้าวด้วยที่ซื้อมาเนี่ยครับ ตอนนี้ช่างแหบก็หมดไปแล้วครับ ค่าแรงไม่เหลือแล้ว ค่าแรง 35,000 หมดแล้วครับ หมดเพราะอะไร หมดเพราะว่าซื้อน้ำเติมน้ำมันวิ่งซื้ออะไรครับ <laughs> ไม่เหลือแล้ว <laughs> จากประกอบเสร็จ ก็ต้องรื้อครับรื้ออยู่3 รอบครับ เพราะว่าเทคโนโลยีจากศูนย์นี่ไม่ไหวเลยครับ คู่มือศูนย์บอกผิด เพราะว่าชุดเกียร์รถ DC 68นี่มันเป็นชุดเกียร์ของ DC 70ใช้ร่วมกัน แม่นบอช่างแหบ
ครับผม
ชุดตัวเดียวกันเลยครับ ปั๊มเปิมตัวเดียวกันหมดเลย ทีนี้เราไปประกอบตามมาตรฐาน 68 มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ครับ มันเรียงเฟืองไม่ถูก ใส่เกียร์ M ไม่ได้นะ ใส่เกียร์กลางไม่ได้ พูดง่ายๆเกียร์กลาง ถ้าเกียร์ low ก็คือเกียร์1ก็คือเกียร์ L นะครับ ส่วน High ก็คือ H นะครับ ก็คือเกียร์ speed ตัวนั้นจะเร็ว ส่วนตัวอุ้ยเหนียวอยู่เหนียวเติมเหนียวเติม
เยี่ยมเยี่ยมหมดแล้ว
<laughs> นี่ครับ ก็เลยต้องถอดออกมา พอถอดออกมาประกอบใส่เสร็จใส่เกียร์ได้หมดทุกอย่าง ก็เห็นน้ำมันเยิ้มครับ ช่างแหบก็เลยดู ก็เลยรู้ว่าซีลโมเล่ตัวเดินนะครับ มันหมดสภาพ ก็ถอดอีกครับ แต่ไม่ได้เตรียมของมาก็เลยต้องวิ่งไปซื้ออะไรเพิ่งกลับมา แล้วเรามารอลุ้นกันครับ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเคลียร์แม่ปากไฟอ้าวเดี๋ยวละเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะออกหมูหรือออกจ่าไหมนะทีนี้ อันนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์ครับ อันนี้แหละเป็นวันวัดดวงวันชี้ชะตา ว่าช่างแหบจะได้ไปกลับอีกไหม <laughs> ถ้าเบิ้งพี่น้องถ้าเบิ้งครับ ขออนุญาตใส่ภาษาบ้านเฮาดีกว่า เก็บกกลิ้นว่าไทยหลายก็ได้ <laughs> เอามาเบิ้งกัน เดี๋ยวเปิดพัดลมกันครับฮ้อน คันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ คันแรกก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพิสูจน์ เดี๋ยวเพิ่นสิทำการขยับขยายครับ เคลื่อนออกไป
สนใจคันไหนก็
สนใจคันใดก็จัดมาครับ คันนี้ 32 ส่วน พร้อมขายครับ คันนี้ 32 โอ้ ย้ายแบตเตอรี่คือเก่าเฮา สักใครเอาแบตเตอรี่ไปเทิร์นเอาซะ ไปเทิร์นเอาแบตมือสองมาใส่เลยนะ เอา เพิ่นบ่ดูง่ายครับ บ่เป็นหยังครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ เดี๋ยวมาลองดู เดี๋ยวลองเบิ่งแล้วก็เดี๋ยวขยับรถ เดี๋ยวสิเปลี่ยนราวใบมีดครับบัดนี้ เหลือแค่ราวใบมีดละ บ่มีหยังนะครับ ส่วนคันนี้ก็สมบูรณ์ครับ แล้วก็มีงานเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ได้งานเข้ามาแล้วอีก 2 วันนะครับ 2-3 วันเจอกันนะครับ 6 ไร่ เพิ่นแจ้งมาแล้วครับ 6 ไร่ครับผม 6 ไร่นะ 6 ไร่ เรามารอลุ้นกันว่าการทำงานเราจะเป็นยังไงนะครับ กับการเปิดฤดูกาลของรถเกี่ยว DC 68G น้องใหม่เรานะครับ นี่ น้องใหม่ น้องใหม่นะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น 68 ตัวแรก แม่นบ่ ตัวนี้ตัวสองครับ ตัวนี้ตัวสอง แต่ว่าราวนิ้วนวดแปลกบ่คือกันครับ อันนี้เป็นนิ้วตาย ตัวนู้นเป็นนิ้วสปริง
เขาเปลี่ยนเด้
แม่นบ่ เขาเปลี่ยนราวเลยเนาะ เปลี่ยนทั้งขา
เปลี่ยนเป็นราวสปริง
อันนั้นเจ้ากระบวกเข้าไปเลยเด้อ นิ้วที่เจ้าซื้อมาน่ะ ได้ซื้อมาแม่นบ่
เนี่ย เจ้าสิใช้ตัวไหน
นั่นเด้ จ่างปางอยู่ทางหน้าเจ้า
นี่
ราวหน้านั่น เพราะว่าพุ่นกลางๆนั่น นี่มันวางหันงัดขึ้นเบิ่ง มันงัดขึ้น เปลี่ยนได้อยู่ แต่ว่าราวสปริงมันดีอย่างตรงที่ว่า เวลามันก่อดินก่อหยังนี่ มันบ่งอเนาะ มันดิ้นตึ้งขึ้น ปกติแล้วตัวนี้ต้องดัดกลับด้วยนี่ ปกติตัวนี้ก็เป็นราวสปริง เป็นสปริงคือกันเนาะ
บ่ มันตายตัว
เด้ ตัวใหญ่มันตายแม่นบ่ โอ้ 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 อันนี้มันงอขึ้นมาซื่อๆ ตัวนี้ไหม เขาเอาเหล็กมาเชื่อมใส่ เดี๋ยวสิได้งัดลงอยู่ซั่น
แม่นบ่ล่ะ
แมนแมนแมน เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวจับซอยกันครับ เอา ปวดพลาด เปลี่ยนบ่ยากหรอกตัวนี้ เปลี่ยนง่ายครับ นี่ครับ บ่อยากได้ของเขาของเฮาก็บ่เสียครับ ก็ย้อนอยากได้ของเขาเฮาก็เลยต้องเสีย เงินซื้อ นี่แหละสุภาษิตจีนเพิ่นว่าไว้ไม่อยากได้ของเขาของเราก็ไม่เสียแม่นคือเขาเจ้าว่าอีหลี เพราะว่าเสีย70ไปเด้ได้6มา <laughs> เอา นี่หมดปัญหาครับ อ่ะ เรามาลองพิสูจน์กันครับพี่น้องบ้าน เพิ่นสิเป็นยังไง โอ้ชึ่งเดียวติดครับ นี่ หลังเสาเด้อพุ่น เสาหลังบ้านเพิ่น <laughs> เด็ก เอา ลงรถแคบครับระวังแต่เสาอย่างเดียว โอ้เล่าใบมีดเป็น10เลย เล่าใบมีดนี่
วิทย์บ่
นี่ครับตัวอันตรายครับผมก็เกือบนิ้วขาดเท่นึงแล้ว ลืมคิดพอคันบ่ค่าแหวนวงนี้บ่นิ้วขาดปีนั้น ค่าแหวนซื่อๆดึงมาปุ๊บมันติดแหวนนะตอนนั้นแหวนมันยังหนา ถุงมือจนขาดเบิดเว้ย
นิ้วขาดกันมาหนึ่งมาหนึ่ง
สร้างเต้งแล้วดึงก่อนผู้หนึงบ่ทันได้อันนี้อยู่
โอ้ยเฮ็ดสองคนบ่ได้ครับเฮ็ดใบนี้
ไม่มีคันห้ามค้ำ ห้ามค้ำไม่มีเด็ดขาด
ผู้หนึงถอดอยู่สร้างเต้งก็ดึงปั๊บโลดเพิ่น
ว่า
อุ้ยคันบ่ค่าแหวนนิ้วขาดตอนนั้น เป็นบักด้วนแล้ว
เนี่ยปลาเนาะ
โอ้ยคันนิ้วขาดเมียปลาสิวางได้ไป เขาบ่ได้หำขาดเนาะหือ
อยู่ใดเนี่ยนิ้วนี่
โอ้ย
<laughs> นิ้วกลางวะ ใครยีดอกว่าแม่นนิ้วกลางคือ
เมียว่านิ้วของบ่มีนิ้วนี้
นิ้วเดินยังไงกลัวความจับ
<laughs> โอ้ยตาย
ปลา นิ้วใหญ่กว่าของเขา
โอ้อันนี้น็อตเดี๋ยวนี้หวานเนาะ หวานเลยตัวนี้น็อตอีหยังวะนี่
น็อตยึด แคมมัน
โอ้ตัวล็อกนั่นบ่
นี่ครับ
แคมเผาเอา มาลุ้นกันพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
ฮะเรียบร้อยแล้ว อาจารย์แหบไว้ นี่ละพวกเขาเอิ้นว่าพวกไว้ก็เสียง เอา
แต่มือสิมาเกิดมา เอวคนเบิดได้เขาบอกเรื่องเอวลิงเอวลิงเอาว่าจะเกิดเนี่ย
<laughs> อย่าเกิดแห้งดิ
แต่เอวดีแห่งเลย
<laughs> ไว้ครับบ่
ไอ้บ่เชื่อก็ลองได้เนาะ
นี่ครับ พร้อมพิสูจน์ ค่าตัวใด มันอันนี้เนาะ
นี่ตัวไหน
ปลายพุ่นเดี๋ยวกดปลายแล้วก่อน เอา บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเอาน้ำมันหยอดจักหน่อย
เนี่ยคือบ่ซุปใส่
หืม
คือบ่ซุปอันนั้นใส่
สู้หยัง
ซุปอัน
ข้าม
ขาข้างใน
อยู่น้ำเจ้าเหรอ
เอา
เขาบ่เคยเฮ็ดเด้
นี่ครับ
ไม่ใช่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เดี๋ยวทำมาถเบิ่งกันครับผม เอาละครับสตาร์ทเครื่องเรียบร้อย เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่า จะเอาออกไปทดสอบครับตอนนี้ก็ เอาคันนี้วิ่งไอ้ช่างแหบ เอาแบตตัวนั้นขึ้นเสียบใส่คันนี้มันชาร์จเลย ก็ได้เดี๋ยวลองเบิ่ง นี่ครับ ว้า ริ้วเลยวะ
ยังสีหยัง
มันต้องไปสิเนาะ
มันสีหยังก่อนนี่บ่คันนี้เด้อมันสีดัง อันไหน
โอ้เสียงดังเงียบก็รถ70เลย
มันดังเงียบนิ่ม รถพวกนี้มันดังเงียบกว่า
ไปแล้วครับ เราทดสอบโอ้ไปไว้ในแต่ว่า
ไปเรื่อยๆเอาลอง
<laughs> ส่วนคือว่าเอาไป
มันมีพออยู่หันเลย
ฮะ
พอนะ
บอไปได้
บอก
ไอ้ก็ย่างไปนั่นแหละตะกี้เพราะว่าเทรลเลอร์เวลาเอารถขึ้นมาก็เอามาจอดเดินนั่นกันแล้วก็ย่างรถเกี่ยวเขามานี่
หมุนได้บ่หรือเอาเข้าหุ่น เขาขามท่อได้บ่
ได้มันบ่เกี่ยวกัน10 ล้อก็แล่นได้นั่น
คิดท่อก่อน
6 ล้อก็แล่น เพราะว่าถมดินขึ้นสูง ถมดินขึ้นมาเป็นศอกคุณตัว
เหยียด
มองนี่ถมดินขึ้นมาเมตรหนึ่งหมดได้นี่
แล้วอย่ามันคนท่อ
บ่นี่มานี่มันก็ไปนี่พอดี
อ๋อขามมานี่
ดักอยู่ที่โฟม
โอ้มันมีอันนี้เนาะ มันมีทอมั่งสี่ก็จังหักเอา เดี๋ยวสิได้เอากก
เนี่ย ลองหมุนอยู่นี่ก็ได้
เสียวกกม่วงออกอยู่
เอานี่ก็ได้นั่น
เอาไปเอาขั้นพุ่นก่อน ดับเครื่องแล้ว นี่ครับเดี๋ยวต้องพิสูจน์รถขั้นที่พาเกียร์ครับ หาเบิ้งสิออกแบบลักษณะใดครับผม
พ่อแล้วนี่เขา พ่อมันทำพ่ออยู่
ไปแล้วครับ เอาครับการเทสครับผม หลังจาก เปลี่ยนชุดใหญ่ครับรถคันนี้ ทำการซ่อมบำรุงชุดใหญ่ไปนะครับ เราก็มาลุ้นกันครับ ว่าจะมี ผลกระทบข้างเคียงบ่หรือมีปัญหาบ่ นะครับ
ถอยหน้าถอยหลังมือมันดังแห้งบ่
ถอยหลังมันบ่อันปานใดเนาะเดินหน้ามันสิดัง ก็มีเสียงดังครับ
แต่ว่ามันก็ดัง ดังก็ปกติของผมดอก
ก็ถือว่า โอเคอยู่
เลี้ยววะ
ว่างกองอิฐเด้อ <laughs> นี่ล่ะย่านทีมงานระวังยากอะ พอส่งเขาแล้วเพิ่นมือใหม่ บ่เคยขับรถอุ้มนะ โอ้ไหวอยู่เนาะ ไหวครับถือว่าโอเคครับผม ก็ ใส่เวลาซ่อมบำรุงกันอยู่1 อาทิตย์เต็มๆครับ มารอลุ้นกัน ในการทำงานอีกเทื่อนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็
เกียร์ห้า
ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เกียร์ห้ายังแห้ง หรือว่าเกียร์ห้า เอาเกียร์นี่ยังแห้งเกียร์ยัง
เดี๋ยวติดต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ